สวัสดีครับผมวันนี้จะมาทำ มะเขือเผากับปลาช่อนนะครับผมปลาช่อนเผาปูนึ่งนะครับนี่
ยังไม่ถูก
ได้ปูมาแล้ว นี่ปูนาเรานะครับผมนี่แล้วก็ปลาช่อน ปลาดุกนี่ปลาช่อนสามตัว ปลาดุกตัวหนึ่งไปครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับทุกคนไปพี่น้องเราก็เลยเอาเอาปูใส่แล้วนะครับผมนี่นึ่งเหมือนเดิม รอบนี้แบบสมุนไพรก็คักเลยนะครับผมนี่ กำลังก่อไฟไอ้น้องไฟแรงๆหน่อยดิ อ่านี่ แบตหมด นี่ครับปูที่เราก็กำลังหมัก ปลาช่อนนะครับทุกคนเนี่ยเผาเกลือธรรมดา ใช้ใบ ตะไคร้ นะครับผมใส่แล้วก็คลุกเกลือเตรียมเผานะครับผม กินรอเลย กินอะไรวะ
กินทุกจำรอเดี๋ยวรอปลา
โอ้โห แน่นอน มาดูกันนะครับผมปูสุกยัง เน่ เหลืองต้อยเลย ไป เดี๋ยวเราไปรับประทานกันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวไปดูปลาก่อนมาดูปลาโอ้โห แจ๋วเลยครับผมทั้งปลาดุกทั้งปลาช่อน ปลาสุกยังวะ อีกหน่อย
ยังอีกหน่อยนี่
อีกหน่อยนะครับผมไปเดี๋ยวเรากินปูกันเลยมาเน่ ตัวนี้ต้องเป็นตัวเมียแน่นอนเพราะว่าอันนี้มันใหญ่มาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ร้อนร้อน
อันนี้ไว้กินกับปลามั้งเนาะ
อ่า
อุ้ย มา จุ่มน้ำจิ้มโอ้โหน้ำจิ้มพริกป่นทำเอง อือหือ มันมาก โคตรนัวไปเลย ก็ต่อไปเดี๋ยวรอปลานะครับทุกคนในปู
กัดกิน
แป๊บเดียวเกลี้ยงตั้ม นี่ โอ้โห เฮ้ย ไปโอจากไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โหดู
จุ่มน้ำจิ้มกินได้เลย
หมดเลยครับเหลือแต่ก้าม
กินอย่าน้อยจิ้มน้ำจิ้มมาเลยลูกจุ่มน้ำจิ้ม
อือหือ อืม
เฮ้ย
อร่อยปะ โอ้โห นี่ปลาสุกแล้วครับผมใส่เลยต่อไปกินปลาฮะเป็นไง อันนี้เด็กๆมันไปหากันมานะ นี่ปลาดุกโว้ เอาเรื่อง มาครับผมมาปลาช่อน ใช่ค่าจองพุงนะ
อืมเอาเลย
เฮ้ยพุงหายไปไหนมาดูดิ พุงไปไหนวะ พุงหายไปไหนวะ มาเดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับผม ว่าเนื้อปลาช่อนจิ้มจิ้ม น้ำจิ้มเหมือนเดิมมา
ควันคุ้งเลย
ควันคุยคุย
อยากกินไข่อ่ะมีไหมเนี่ย
อืมหวานเจี๊ยบ ไปเดี๋ยวกินกันเลยครับไปลุยเลยลุยเลยลุยเลยเอาเลยเอาเลย
หลักลอกหนังออกกินไม่ได้อันนั้นอ่ะ
โอ้ น้ำจิ้มดิโคตรแดงโคตรแดงเป็นไงครับ
ล้างมืออร่อย
เด็ดน้องนี่
บ้านผมใช้นั้นน่ะไอ้วุ้นเส้นไม่ใช่วุ้นเส้น
พุงพุงพุง
ก้างเหรอ
พุงครับผมนี่พุงพุง
ไม่มีอ่ะเอาก่อนหัวหลังไม่ได้กินไหม
โอ้โหเอาเรื่องเบเริ่ม
เค็ม
ราดน้ำจิ้ม
น่ะ เค็ม
โอ
ไอโอ๊คมัน้หาเนี่ย มันแกไปดิเนี่ยไอพวกนี้มันพาไปเนี่ย
เกลี้ยงตับ แป๊บเดียว หมดเกลี้ยงเดี๋ยวเย็นนี้ไปหาจับเขียนใหม่